สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดังสามบริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะมีนบุรีนะครับที่โกดังสามเนี่ยครับมีรถประมาณเอ่อร้อยกว่าคันนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคันวันนี้ผมมาตามหารถตู้คันนี้ครับที่จะรีวิวให้พี่ๆชมกันนะครับเป็นรถตู้ Commuter นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้สีขาวนะครับจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับพี่ๆเจอแล้วนะครับคันนี้ เป็นรถตู้นะครับของหน่วยงานนะครับกรมอนามัยนะครับกระทรวงสาธารณสุข คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากมารีวิวให้พี่ชมกันนะครับเพราะว่าราคาเขาดีนะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้เกียร์ออโต้สีขาวนะครับแต่งให้แล้วนิดๆนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นโฉมเอ่อ minor change นะครับเป็นโฉมตั้งแต่ปี หนึ่งหก จนถึง หนึ่งเก้า ต้นปีนะครับจะเป็นกระจังหน้าโฉมนี้นะครับรถเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีตัว fog lamp นะครับตัวไฟตัดหมอกข้างล่างให้ด้วย นะครับ ตัวโคมไฟนะครับจะเป็นโคมไฟแบบฮาโลเจนแบบนี้เลยอันนี้เป็นไฟเดิมนะครับไฟเดิมไฟแท้นะครับไฟโรงงานนะครับ มาดูผิวพรรณด้านข้างกันบ้างนะครับ สังเกตไหมครับว่ารถล็อตเนี่ยครับสภาพดีนะครับแล้วก็ไม่ได้จอดตากแดดตากฝนแต่อย่างใดนะครับกระจกดำสนิทไม่มีรอยซีดนะครับขอบคิ้วตรงนี้นะครับดำสนิทไม่มีรอยซีด สภาพดีมากๆเลยแล้วก็ประตูนะครับตัวตัวเปิดประตูนะครับ ก็ไม่มีรอยซีดนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาไม่ได้จอดตากแดดตากฝนบ่อยนะครับคันนี้ไมล์พอดีพอดีนะครับรถประมาณสี่ปี ไมล์ประมาณแสนหนึ่งเนี่ยถือว่าใช้งานเหมาะสมนะครับเฉลี่ยปีละประมาณ สองหมื่น นะครับปีละประมาณ สองหมื่น นิดๆเฉลี่ยต่อเดือนก็แค่ประมาณ สองพัน เท่านั้นเองนะครับตัวซุ้มล้อนะครับอ่าตัวรอยโค้งรอยมนนะครับอยู่ครบปกติเลยนะครับไม่มีแบบรอยแบบทำสีนะครับ เสียงนะครับบางเดิมโรงงานนะครับกล้องกลางวันแบบนี้ บางเดิมโรงงานแน่นอนนะครับนี่ครับตัวสติ๊กเกอร์เรายังไม่ได้ขัดสีออกนะครับ เป็นยังมีตานี่อยู่เลยครับกรมสุขภาพจิตนะครับอยู่เลย นะครับภายใต้กระทรวงสาสาธารณสุขนะครับสเปคนี้นะครับถ่ายมาหลายคลิปแล้วนะครับล้อจะเป็นล้ออัลลอยนะครับที่ลมสีออกน้ำตาลทองนะครับแม็กสิบหกนิ้วนะครับยางคันนี้ปีสองหนึ่งนะครับยางปีสองหนึ่งเลยใช้งานกันได้อีกยาวๆนี่รอดูรอยสันรอยขอบนะครับปกติทุกอย่างนะครับมันอาจจะมีแบบคราบฝุ่นคราบสติ๊กเกอร์ที่ยังลอกไม่หมดอย่างเงี้ยครับศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองเนี่ยครับเหนียวเหนียวอยู่นะครับแต่เราเดี๋ยวเราจะขัดสีใหม่ให้นะครับก็ พร้อมใช้นะครับถ้าขัดแล้วก็จะพร้อมใช้เลยนะครับ คันนี้นะครับรถแค่ล้างน้ำเปล่านะครับยังไม่ได้แบบทำอะไรเพิ่มเติมนะครับให้พี่ๆมาชมกันแบบดิบๆเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับอยู่ครบไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเลย นี่ มาดูด้านท้ายนะครับ มีกล้องมีกล้องหลังให้ด้วย ต้องบอกเลยนะครับล็อตนี้นะครับ พิเศษนะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ เราติดจอ Android ให้ทุกคันนะครับ มีจอ Android มีกล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับ ครบเลยนะครับ ใครกำลังมองหารถตู้นะครับ เบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เช่นจอนะครับ กล้องอะไรเงี้ยครับ คันนี้มีครบเลย สีดำสนิทนะครับ ไม่มีซีด ไม่มีลอก ไม่มีร่อนนะครับ ตรงนี้ก็โครเมียมสีเงาปกติ เปิดข้างหลังให้ดูดีกว่าครับ ไหนๆก็เดินมาแล้ว จะได้ไม่ต้องเดินมาอีกรอบนะครับ ประมาณนี้ โอเค นี่ ให้ดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ท้ายนะครับพวกรอยเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับ ไม่มีทำสีใหม่ ไม่มีโป๊สีนะครับ อยู่ครบนะครับ มีรอยร่องรอยตามการใช้งานปกตินะครับ ต่อท้ายเดิมนะครับอันนี้ท้ายเดิมนี่ตัวซีลนะครับ ตัวซีลไอตัวซิลิโคนนะครับ เอาเล็บจิกไปนะครับ เอาเล็บจิกไปแล้วปล่อยคลายตัวกลับมาปกตินะครับ เป็นแบบมันเกือบเกือบแข็งนะครับ มันเป็นซิลิโคนนิ่มเกือบแข็งนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ ถ้าทำมาเนี่ยจะมีรอยพ่นสีทับ กดไปมันจะแข็งเลยครับ แข็งแบบ มันเล็บจิกแล้วมันไม่คลายตัวนะครับ นี่เพดานปกตินะครับ อันนี้ประตูเดิมแน่นอนนะครับ ประตูเดิมแน่นอน ให้ดูครับเนี่ยติ๊กพวกรอยโค้ดต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ รอยซีลซิลิโคนนี่ครับเล็บจิกนะครับ แล้วปล่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะคลายตัวกลับมานะครับ ถ้ามันแข็งไม่คลายตัวแสดงว่าทำสีมา อันนี้ไม่เคยทำนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ให้ดูน็อตนะครับ น็อตยึดประตูหลังก็สภาพเดิมนะครับ มีรอยฝุ่นนะครับ แต่ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ เพดานนะครับ เพดานนี่ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ แต่ว่าของเดิมเนี่ย ถือว่าคันนี้นะครับ ดูแลดี ดูแลดีเลย นี่ครับน็อตยึดท้ายนะครับน็อตยึดท้าย พวกเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเลยนะครับ สภาพเดิมดีใหม่นะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไข รอยแงะนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วนะครับ คิ้วท้ายนี้สีโครเมียมเนี่ยครับ ก็ไม่มีรอยแบบบางคันนะครับ น่าจะวางของหนักทับบ่อยๆนะครับ มีรอยหักรอยงอนะครับ แต่อันนี้สภาพตรงดีนะครับ เพราะว่า เป็นรถใช้เกี่ยวกับพวกหน่วยงานแพทย์แบบนี้ครับ เขาไม่ได้สมบุกสมบันอยู่แล้วนะครับ เดินทางก็แค่ไปแบบ เฉพาะเฉพาะกิจครับ เฉพาะงานประมาณนี้ คันนี้สวยนะครับ แล้วก็ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ เป็นคันสเปคราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ที่ราคาถูกที่สุดนะครับ ที่ไมล์น้อยที่สุดครับ ขออภัยครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สองพันกิโลนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น โตโยต้านะครับ Commuter ปี หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งแปด เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ นี่แต่งมาให้แล้วนะครับ ตัวล้ออะไรเงี้ยครับ ให้แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูห้องผู้โดยสารด้านหน้าครับ คันนี้ผมมองว่าเป็นคุ้มอันดับต้นๆเลยนะครับราคาไม่ถึงแปดแสนนะครับเบาะนะครับอ่าให้ดูเลยครับมีรอยขาดครับเดี๋ยวเราจะทำให้ใหม่นะครับเราทำการหุ้มให้ใหม่นะครับตัวเบาะนี้เป็นเบาะหนังนะครับสีอ่าสีออกเทาอ่อนนะครับ เบาะหนังคู่หน้าสีเทาอ่อนเนี่ยให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสี่กิโลสามสามสิบเจ็ดกิโลครับขออภัย นี่กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ใครเปิดแอร์ไปครับเบอร์สี่เลยครับพุ่งใส่หน้าเลย ปรับก่อน อ่าโอเค คันนี้นะครับก็ ไมล์น้อยนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับระบบรักษาความปลอดภัยนะครับด้านหลังครับมี belt ทุกที่นั่งนะครับ นี่จอ Android นะครับจอ Android ข้างบนนี้ก็เชื่อมต่อกับกล้องนะครับเป็นกระจกหน้าแบบเชื่อมต่อกับกล้องนะครับให้แล้วตรงนี้ก็เป็นจอ Android ให้แล้วนะครับใช้งานได้ปกติเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติห้า speed นะครับแอร์ปรับเป็น manual นะครับด้านในเป็นสีดำสนิทนะครับ เอเสียงเครื่องยนต์ถือว่าปกตินะครับ ไม่ได้มีมีเสียงอะไรแปลกๆนะครับผมเปิดข้างหน้าให้ดูด้วย นี่ครับ ให้ดูด้านหน้านะครับตรงข้างบนเนี่ยก็พวกรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยปั๊มโตโยต้าอะไรยังอยู่ครบเลย จะมีโค้ดนะครับนี่ ตัวเลขตัวถังนะครับก็อยู่อยู่ครบปกติไม่มีชนหนักแน่นอนคันนี้ เสียงเครื่องยนต์ด้านในก็ปกตินะครับไม่ได้มีติดอะไรติ๊กเกอร์มอกอะไรอยู่ครบเลย นะครับนี่ให้ดูตัวน็อตยึดแก้มนี่ก็เดิมๆนะครับฝาหน้านี่ไม่เคยถอดเลย โอเค ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับด้านในกันบ้างนะครับสตาร์ทเครื่องไว้แบบนี้แหละครับ เปิดประตูเดี๋ยวเปิดดังๆให้ดูนะครับ นี่ครับประตูปกตินะครับไม่มีสั่นไม่มีแบบเอ่อผิดปกติอะไรนะครับ นี่บันไดครับ ปกติเลยมีแค่รอยเท้ารอยอะไรนะครับประมาณนี้ คันนี้สภาพเดิมดีนะครับ พี่ๆท่านไหนมีงบไม่ถึงแปดแสนบาทนะครับแบบหรือแปดแสนพอดีครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับไม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันกิโลนะครับ ดึงตรงนี้ให้พี่ๆดูดีกว่าว่ามันเดิมจริงเปล่านี่ครับเม็ดอาร์คนะครับด้านข้างนี่จะเห็นยากสักนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่นี่ครับ เรื่องเนื่องเนื่องจากรถเป็นสีขาวนะครับมันก็จะเห็นยากกว่าสีบรอนซ์เงิน แต่ยังเห็นนะครับมีเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับโครงสร้างเขาเดิมดีนะครับ มี belt มีให้นะครับด้านหน้านี้ต้องบอกเลยว่า นั่งสบายสองสองท่านนี้ครับนั่งสบายสุดนะครับเป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับแบบเอ่อ นี่ครับดูที่นั่งไว้ก่อนครับอย่างใหญ่เลยนะครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับมีที่วางแขนนะครับทั้งสองท่านเลย นี่วางแขนทั้งสองท่านเลยครับนั่งหน้านั่งนั่งนั่งสบายนะเอาขาวางพาดนี่ครับชิลเลยนะครับถังดับเพลิงมีให้นะครับค้อนทุบกระจกมีให้ แอร์ราวด้านบนตรงนี้มีให้ครับด้านหน้าเย็นแน่นอนแล้วด้านบนก็จะมีแอร์อีกเก้าจุดนะครับ นี่ นี่ที่แถวที่สองครับก็จะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับสามที่นั่งนะครับเป็นสองคู่นะครับแล้วก็หนึ่งด้านริมนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับคันนี้เนื่องจากเป็นรถเป็นรถของหน่วยงานแพทย์นะครับจะมีความอเนกประสงค์นะครับมากกว่าเกียร์แมนนวลนะครับที่เป็นเบาะแบบล็อกนะครับสามที่นั่ง นะครับเอ่อสามที่นั่งสามแถวนะครับรวมเป็นเก้าคันนี้เป็นเบาะพับแขวนนะครับคล้ายๆแบบพวก Fortuner นะครับพับแขวนข้างนะครับเพื่ออะไรนะครับก็คือตรงนี้สังเกตไหมครับพับแล้วพื้นที่เหลือเยอะมากนะครับความยาวนี่ประมาณสองเมตรความกว้างประมาณเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะครับ วางของได้นะครับมีความเป็นอเนกประสงค์สูง นี่สวยครับคันนี้ ใครมีงบนะครับประมาณแปดแสนนะครับเจ็ดแสนเก้าก็แปดแสนแล้วครับก็ เอ่อคันนี้นะครับเครดิตดีนะครับก็ผมหาดอกเบี้ยถูกๆให้พี่ๆได้นะครับ เครดิตดีดอกเบี้ยก็ถูกตามนะครับมีเงินดาว ก็ผ่อนน้อยนะครับมีเงินดาวก็ผ่อนน้อย หลายๆท่านนะครับออกรถตู้ผมแนะนำนะครับเตรียมเงินไว้สักประมาณสักแสนหนึ่งนะครับแสนหนึ่งแสนสองนะครับออกชิลออกสบายเลยนะครับนี่ด้านหลังเบาะพับที่ตะกี้ให้ดูนะครับ มีความเป็นอเนกประสงค์สูงนะครับใช้งานสะดวกนะครับ เอาไปใช้ กับที่บ้านนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ พับ นะครับเราก็กางออกนั่งได้หลายท่านนะครับหรือเราพับขึ้นนะครับเราใส่สัมภาระนะครับไปเดินทางครับไปต่างจังหวัดไปอะไรนี่ครับใส่ของได้เยอะเลย คันนี้สภาพ สภาพดีนะครับสภาพดีไม่พอดีพอดีนะครับเฉลี่ยวิ่งเดือนละสัก สองพัน กิโลเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องปกติมากของรถนะครับแค่ผมขับมาทำงานเดือนนึงก็ สองพัน กิโลแล้วครับคันนี้รถหน่วยงานนะครับดูแลดีเข้าศูนย์ตามรอบนะครับทุกๆหมื่นกิโลเขาต้องเข้าศูนย์นะครับ เอาประวัติไปเช็คนะครับเอาเลขทะเบียนเนี่ยครับไปเช็คเลขตัวถังไปเช็คนะครับกับ ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เช็คออนไลน์ครับไม่ต้องไปศูนย์แล้วนะครับ แต่บริษัทเพชรยนต์นะครับเรารับประกันนะครับรถทุกคันนะครับเรามีทีมจัดซื้อคัดรถเกรด เอ มาให้พี่ๆใช้งานแล้วนะครับพี่ๆสบายใจได้ ล้อเอ่อเดี๋ยวเราทำเสร็จนะครับพร้อมล้อหมุนออกไปเนี่ยขับได้ยาวๆเป็นสิบปีนะครับไม่ต้องแบบมีปัญหาจุกจิกนะครับเอ่อเหมือนกับซื้อกับบุคคลกันเองนะครับซื้อแล้วก็แล้วกันเรามีบริการหลังการขายนะครับที่สำคัญพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมได้เลยผมมีพิเศษให้นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับหรือแอดไลน์ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ พร้อมพาพี่ๆนะครับดันนะครับให้ผ่านทุกเคสนะครับดันทุกคันนะครับผ่านทุกเคสแน่นอนนะครับมาติดต่อผมได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยเข้าใหม่แบบนี้นะครับผมมารีวิวให้ดูก่อนใครแน่นอน ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Open your eyes.